หลังจากที่เซฟิโร่บอกกับจอมมารว่าปาเทโอคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังแผนการก่อกบฏในครั้งนี้ปาเทโอที่ได้ยินแบบนั้นก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาปาเทโอก็บอกเจ้าคงจะลงมือฆ่ารองหัวหน้าเจ็ตเองแล้วคิดที่จะโยนความผิดนั้นมาให้กับข้าเพื่อที่จะได้ยึดครองกองพลที่สามสินะสมกับเป็นวิธีการของแม่มดซะจริงๆเซฟิโร่ที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหแต่ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นจอมมารก็ได้ห้ามปรามเอาไว้ซะก่อนเผ่ามารคือพวกที่มีพลังมากขึ้นก็จะยิ่งต้องการมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจความทะเยอทะยานเหล่านั้นก็คือแก่นแท้ของเผ่ามารถ้าจะให้ข้ามาลงโทษด้วยเหตุผลแบบนี้ก็คงจะลงโทษกันไม่มีวันจบสิ้นจอมมารก็ได้บอกกับปาเทโอนี่เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้ถึงแผนการของเจ้าอย่างนั้นหรอปาเทโอที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับชะงักจากนั้นจอมมารก็ได้หันไปบอกกับเซฟิโร่ความภักดีของเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จริงแท้แน่นอนแต่เจ้าก็ต้องรับผิดชอบที่เจ้าไม่สามารถคุมลูกน้องของตัวเองได้ดังนั้นเรื่องนี้ถือว่าผิดกันทั้งสองฝ่ายพอพูดจบจอมมารก็ได้ชาร์จพลังเพื่อที่จะลงโทษทั้งคู่แต่จู่ๆจอมมารก็ได้ระงับพลังของตัวเองเอาไว้พร้อมกับที่บอกปกติพวกเจ้าทั้งสองจะต้องถูกลงโทษแต่ในขณะนี้พวกเรากำลังทำสงครามกับพวกมนุษย์ข้าไม่อยากจะเสียขุนพลไปโดยใช่เหตุดังนั้นเจ้าทั้งสองจะต้องมาประลองกันฝ่ายที่ชนะคือฝ่ายที่ถูกต้องสิ่งนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเผ่ามารแล้ว ซึ่งการต่อสู้ตัดสินนั้นจะดำเนินการด้วยการใช้หุ่นเชิดที่เป็นสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ผู้บัญชาการที่เป็นตัวแทนไม่อาจลงไปร่วมต่อสู้ได้โดยตรงแต่จะทำการออกคำสั่งเหล่าทหารหุ่นเชิดจำนวนห้าสิบตัวเพื่อให้สู้กันในสนามรบจำลองหากกำจัดทหารหุ่นเชิดของอีกฝ่ายได้ทั้งหมดก็จะเป็นฝ่ายชนะและฝ่ายที่แพ้ก็จะตายลงณที่แห่งนั้นซึ่งการต่อสู้ตัดสินในครั้งนี้ก็เป็นท่านจอมมารที่เลือกไอที่รู้แบบนั้นก็ไม่เข้าใจทำไมท่านจอมมารต้องทำอะไรอ้อมค้อมแบบนี้ด้วยทำไมไม่ให้ต่อสู้กันโดยตรงเลยล่ะเซฟิโร่ก็คิดบางทีท่านจอมมารอาจจะอยากทดสอบความสามารถทางด้านการบัญชาการทหารก็ได้และที่สำคัญการต่อสู้ในครั้งนี้ก็ยินยอมให้ส่งตัวแทนลงไปได้ด้วยเซฟิโร่ก็คิดที่จะให้ไอลงไปแข่งแทนเธอไอที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจศึกในครั้งนี้มันเกี่ยวพันกับชีวิตของหัวหน้าเลยนะทำไมถึงได้มาฝากชีวิตไว้กับคนอื่นแบบนี้กันเซฟิโร่ก็บอกข้าก็แค่เลือกวิธีที่มีโอกาสชนะมากก็เท่านั้นเจ้าคงรู้ใช่ไหมว่าความสามารถในการบัญชาการทหารของเจ้านั้นเหนือกว่าข้าแต่อย่าเข้าใจผิดไปละเจ้าเหนือกว่าข้าแค่การบัญชาการเท่านั้นแต่เรื่องอื่นเจ้ายังด้อยนักเซฟิโร่ก็ได้บอกกับไอข้าฝากชีวิตของข้าไว้กับเจ้าด้วยนะจากนั้นไอก็ได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับจีรอนจีรอนก็ได้พาไอมาดูทหารหุ่นเชิดที่จะใช้ในการต่อสู้หุ่นเชิดพวกนี้จะทำตามคำสั่งของผู้บัญชาการอย่างเคร่งครัดซึ่งหุ่นเชิดทุกตัวจะมีความสามารถพอๆกันดังนั้นผลชี้ขาดของชัยชนะจะอยู่ที่อุปกรณ์และแผนการสั่งการในส่วนของอุปกรณ์ท่านจอมมารก็ได้เตรียมทั้งดาบและก็โล่ไว้ให้บางส่วนแล้วไอที่เห็นแบบนั้นก็คิดแค่นี้มันยังไม่เพียงพอแค่นี้มันคงจะไม่สามารถเอาชนะปัตเทโอได้แน่จากนั้นไอก็ได้กลับมานั่งคิดแผนการอยู่ที่ปราสาทในตอนนั้นเองซาตี้ก็ได้นำชามาเสิร์ฟให้กับไอ ไอก็ได้ถามกับซาตี้ถ้าหากเธอไปมีเรื่องกับคนอื่นเธอจะทำยังไงอย่างนั้นหรอซาตี้ก็บอกถ้าหากเป็นเธอเธอก็จะเจรจาเพราะสู้ไปก็เท่านั้นไอก็ถามอีกว่าแล้วถ้าหากอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องสู้ล่ะเธอจะทำยังไงซาตี้ก็บอกถ้าเป็นแบบนั้นเธอก็จะใช้ไม้กวาดฟาดไปเลยไอที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดอะไรขึ้นมาได้หากมีอาวุธที่ใช้โจมตีอีกฝ่ายโดยที่ไม่ต้องเข้าใกล้ละก็โอกาสชนะก็จะมีมากขึ้นดาบนั้นดีกว่ามีดสั้นหอกดีกว่าดาบธนูดีกว่าหอกสรุปก็คือการโจมตีจากระยะไกลคือกฎเหล็กของชัยชนะแต่ว่าเรื่องแบบนี้ฝั่งนั้นก็น่าจะรู้อยู่เหมือนกันในเมื่อเป็นแบบนี้แค่ธนูคงไม่เพียงพอแน่ซาตี้ก็บอกในตอนที่เธอรับใช้เจ้านายเก่าอยู่ที่อาเซนัมนายของเธอได้บอกว่ามีอาวุธชนิดหนึ่งที่เรียกว่าหน้าไม้มันนั้นเป็นอาวุธที่สุดยอดมากเลยนะคะไอก็บอกหน้าไม้อย่างนั้นหรอก็เข้าท่าดีนะแต่ว่าแค่นั้นมันก็ยังไม่เพียงพอถ้าหากอยากจะเอาชนะปัตเทโอจะต้องใช้อะไรที่ฝั่งนั้นคาดไม่ถึงในตอนนั้นไอก็ได้นึกอะไรขึ้นมาได้ปืนยังไงล่ะถ้าหากเป็นปืนละก็ซาตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็งงอะไรคือปืนอย่างนั้นหรอคะมันยิงได้แรงกว่าหน้าไม้อย่างนั้นหรอไอก็บอกไม่ใช่แค่แรงกว่าหรอกนะในด้านของอานุภาพและระยะยิงถือว่าดีกว่าหน้าไม้มากซาตี้ก็ถามแล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงหรอคะไอก็บอกเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะท่านเซฟิโร่หัวหน้าของพวกเราเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่เก่งมากสำหรับหัวหน้าแล้วคงไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้จากนั้นไอก็ได้นำเรื่องนี้มาปรึกษากับเซฟิโร่ซึ่งในตอนนี้เซฟิโร่ก็กำลังนอนอาบแดดอย่างสบายใจเซฟิโร่ก็บอกข้านั้นทำไม่ได้ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงปกติแล้วหัวหน้าเป็นคนที่มั่นใจแถมยังบอกอีกว่าไม่มีอะไรที่ข้าไม่สามารถสร้างได้เซฟิโร่ก็บอกข้านั้นไม่ใช่พระเจ้านะจะให้สร้างของที่ไม่เคยเห็นแบบนั้นได้ยังไงกันไอก็พยายามอธิบายกลไกของปืนให้กับเซฟิโร่ฟังแต่เซฟิโร่ก็ไม่ฟังอีกทั้งก็ยังชวนไอให้ลงมาเล่นน้ำด้วยกันตัดมาทางด้านปาเทโอในตอนนี้ปาเทโอก็กำลังเตรียมดาบกับชุดเกราะให้กับหุ่นเชิดช่างเป็นดาบที่ยอดเยี่ยมซะจริงๆลูกน้องก็บอกในตอนนี้กำลังเร่งสร้างดาบให้กับหุ่นเชิดทุกตัวปาเทโอก็บอกว่าไม่ต้องข้าต้องการอะไรที่มากกว่านั้นในตอนนั้นลูกน้องอีกคนก็ได้มารายงานการแข่งขันในครั้งนี้ท่านเซฟิโร่ได้ส่งหัวหน้ากองพลอมตะไอลงแข่งแทนดูท่าว่าท่านเซฟิโร่จะกลัวท่านจนหัวหดเลยล่ะปาเทโอก็บอกอย่าได้ประมาทไปยังไงสยายนั่นก็เป็นถึงหัวหน้ากองพลที่เจ็ดคงจะต้องมีแผนอะไรสักอย่างแน่ตัดมาทางด้านไอไอที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็ได้บ่นทั้งทั้งที่หน้าสิวหน้าขวานแบบนี้ก็ยังสบายใจได้อีกในตอนนั้นก็มีใครบางคนใช้เวทมนต์ส่งเสื้อให้กับไอไอก็บอกขอบคุณนะแต่พอไอหันไปดูก็พบว่าคนคนนั้นคือจอมมารซึ่งจอมมารก็ได้ถืออะไรบางอย่างมาด้วยไอที่เห็นแบบนั้นก็รีบทำความเคารพไอก็ตกใจที่จอมมารมาเห็นเขาในสภาพแบบนี้แต่ไอก็คิดท่านจอมมารคงจะจำเขาไม่ได้แน่จอมมารก็ได้วางของอะไรบางอย่างไว้ตรงหน้าของไอพร้อมกับที่บอกให้ไอรีบเปิดมันซะพอไอได้เปิดดูก็ได้พบกับปืนมากมายที่อยู่ในนั้นสิ่งที่เจ้ากำลังตามหาคือสิ่งนี้ใช่หรือเปล่าไอเอ๋ยไอที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกข้าไม่ได้มีนามว่าเช่นนั้นขอรับท่านจอมมารจอมมารก็บอกเจ้าไม่ต้องปิดบังตัวตนอีกต่อไปแล้วยังไงสักข้าก็รู้เรื่องของเจ้ามาจากรอมเบิร์กหมดแล้วทั้งเรื่องที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงอีกทั้งก็ยังฝากฝังความรู้และเวทมนต์ทั้งหมดให้กับเจ้าด้วยและก็รวมไปถึงความจริงที่ว่าเจ้าเป็นมนุษย์ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยทั้งทั้งที่รู้ว่าเขาเป็นมนุษย์แต่ทำไมถึงยังช่วยเขากันจอมมารก็บอกนั่นก็เพื่อทำให้ความปรารถนาของข้าเป็นจริงยังไงล่ะ ข้าต้องการให้โลกใบนี้เป็นไปอย่างที่ข้าต้องการ เพราะว่าพลังของข้าเพียงคนเดียวคงไม่อาจทำอะไรได้ ข้าจึงจำเป็นต้องมีผู้ที่ต่อสู้เพื่อข้า ไอเอ่ยข้านั้นเชื่อว่าเจ้าจะต้องนำสิ่งดีๆมาให้ข้าได้อย่างแน่นอน พอพูดจบจอมมารก็ได้จากไป และหลังจากที่ไอได้ปืนมาแล้ว วันต่อมาไอก็ได้มาขอให้เซฟิโร่ช่วยสร้างกระสุนปืนให้ เซฟิโร่ก็ได้สร้างลูกปืนขนาดใหญ่ออกมา ไอที่เห็นแบบนั้นก็บอก นั่นมันใหญ่เกินไปแล้ว มันนั้นจะต้องเล็กกว่านี้ มันต้องเล็กพอที่จะสามารถใส่เข้าไปในปืนกระบอกนี้ได้ ในตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงระเบิดดังมาจากห้องข้างๆ เซฟิโร่ก็ถามนั่นเป็นฝีมือของเจ้าอย่างนั้นหรอ พอข้านั้นสัมผัสถึงพลังเวทไม่ได้เลย ไอก็ตอบรับ ในตอนนั้นเฟโอเรติน่าก็ได้มารายงาน เธอนั้นได้ทำตามที่ท่านไอบอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าแต่สิ่งนี้มันคืออะไรกัน เพราะหลังจากที่เธอผสมส่วนประกอบเข้าด้วยกัน มันก็เกิดระเบิดขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่ไอให้เธอทำก็คือดินปืน ทางด้านเซฟิโร่ก็ได้ทำกระสุนให้กับไอสองลูก ไอพอตรวจสอบก็บอกว่าใช้ได้ และขอให้เซฟิโร่ทำให้เขาเพิ่มอีก เซฟิโร่ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกให้เฟโอเรติน่าไปทำแทน หลังจากนั้นไม่นานวันประลองก็มาถึง ปาเทโอที่เห็นกองทัพของไอก็หัวเราะเยาะ นี่เจ้าคิดจะสู้ด้วยโล่เพียงอย่างเดียวงั้นหรอ ไอที่เห็นกองทัพของปาเทโอก็รู้สึกทึ่ง เพราะหุ่นเชิดทุกตัวนั้นสวมชุดเกราะที่มีความแข็งแกร่งและทนทานเป็นอย่างมาก ปาเทโอก็บอกชุดเกราะพวกนี้คือสิ่งที่ท่านจอมมารมอบให้กับข้ายังไงล่ะ แค่นี้ก็รู้แล้วละนะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะน่ะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าท่านจอมมารต้องการจะให้ใครชนะ ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้มองไปที่จอมมาร ท่านจอมมารคงจะอยากให้ต่อสู้กันอย่างยุติธรรม หรือไม่ก็ต้องการที่จะทดสอบเรา โดยการโค่นศัตรูระดับนี้ให้กับท่านได้เห็น ไอก็คิดที่จะถามเรื่องนี้กับจอมมารหลังจากที่เขาสามารถเอาชนะศึกในครั้งนี้ได้ และพอการประลองได้เริ่มต้นขึ้น ปาเทโอก็ได้เปิดการโจมตีด้วยพลธนู ไอที่เห็นแบบนั้นก็ได้สั่งให้ทหารยกโล่ขึ้นมาป้องกัน ซึ่งโล่ก็สามารถป้องกันลูกธนูได้เพียงบางส่วนเท่านั้น นั่นก็เลยทำให้ไอเสียทหารไปไม่น้อย จากนั้นปาเทโอก็ได้สั่งให้กองทัพบุกประจันหน้า หน่วยหอกและดาบของปาเทโอก็ได้เข้าไปโจมตีทหารของไอทันที ซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ฝั่งของปาเทโอนั้นจะได้เปรียบ พอได้จัดการทหารของไอไปมากกว่าครึ่งแล้ว ปาเทโอก็หัวเราะอย่างสะใจ เอาแต่ป้องกันแบบนี้ไม่ได้นะ ลองสวนกลับข้ามาสักหน่อยสิ ปาเทโอที่ยังพูดไม่ทันจะจบ ในตอนนั้นก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นมา พร้อมๆกับที่มีทหารของปาเทโอที่ล้มลงไปหนึ่งนาย ปาเทโอที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ นั่นมันอาวุธอะไรกัน ทำไมถึงได้เจาะชุดเกราะทหารของข้าได้ จากนั้นไอก็ได้พูดขึ้นมาว่ายิงได้ พลปืนของฝั่งไอก็ได้กระหน่ำยิง โดยใช้กลยุทธ์สลับยิง เพื่อให้ยิงได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ต้องหยุดพัก ไม่นานทหารของฝั่งปาเทโอก็ได้ถูกจัดการไปจนหมด ปาเทโอนั้นก็ได้แต่ยืนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น และหลังจากที่ปาเทโอแพ้ จอมมารก็ได้ลงมายื่นข้อเสนอ เจ้าจะยอมฆ่าตัวตายอย่างสมเกียรติ หรือว่าจะตายด้วยเนื้อมือของข้าที่เป็นจอมมาร ปาเทโอที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะพร้อมกับที่บอก ถ้างั้นข้าขอเลือกอีกทางก็แล้วกัน พอพูดจบหน่วยซุ่มยิงของปาเทโอก็ได้ยิงธนูใส่จอมมารทันที ไอที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอกให้จอมมารระวัง ซึ่งจอมมารก็ได้เอี้ยวตัวหลบ และสามารถจับลูกธนูนั้นเอาไว้ได้ ไอที่เห็นแบบนั้นก็โล่งใจ แต่ทว่าที่ปลายของลูกธนูนั้นก็มีระเบิดติดอยู่ ในชั่วพริบตาก็ได้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น ไอที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ นี่มันเรื่องอะไรกัน ไม่นานกองทัพของหน่วยที่สามก็ได้โผล่ออกมา ปาเทโอก็ได้ประกาศนับตั้งแต่วันนี้ไปข้าคนนี้คือจอมมารคนใหม่
今日からこの俺が魔王だ。